ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช้างช้าง
จ้า
ช้างช้าง
จ้า
ช้าง
พี่หนุ่มไหม
โอ้ย
ฮะ
ข้าผู้เบา ข้ามันจะจูจีเบาเอาบุกเอายาอีกเรื่อง
กระเตอ พี่หนุ่มไหมลูก
ย่ำ
พี่หนุ่มไหมพี่หนุ่มไหม
นม
นี่ พี่หนุ่มไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อแกะให้พ่อแกะ
นม โอเค
เดี๋ยวพ่อแกะให้ แล้วมือยัง ชิดชิดมือยังชิดมือก่อน
กับพี่หมา
อ่ะถูด้วยถูถูด้วยถู
กับกับพี่หมา
กับพี่หมาถูด้วยถูด้วยถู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 
กับชื่อมามา
ช่วยถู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 
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวพ่อให้กินนะแป๊บนึงแป๊บนึงครับ ไอ้ ทำไมแน่นจังเลยอ่ะอ่ะ อ่ะ อืม อร่อยไหมครับ
ครับไปครับ
อร่อยครับ <laughs>
ตัวนะ
เจ็บตัวนะ
นี่
ตัวอะไร
ยักษ์
ยักษ์ยักษ์ทำอะไร
เฮ้ย
ยักษ์ตัวใหญ่ อันนี้ถังดักอันนี้ ระวังหลุม วันนี้เขาสอนอะไรบ้างครับวันนี้
จีเอ็ม
ฮะ
เจ
อะไรจีนะ สอนอะไรนะครับวันนี้ วันนี้เขาสอนอะไรบ้าง
ได้แก่
<coughs> สอนอะไรนะสอนได้ดีเหรอ อะไรตัวตัว เฮ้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 
นี่นี่
รถอะไร
นี่กินด้วย
รถอะไร รถเลยเต็มเลยรถอะไรอ่ะ รถอะไรครับ
รถถัง
รถเครน
เฮ
โอ้ อร่อยไหมครับ
อาคุ
กินน้ำไหมกินน้ำได้ดีนะ กินน้ำดีๆอย่างนี้นะถ้าจะเอาน้ำนะอย่างนี้นะบอกพ่อนะถ้าจะเอาน้ำนะถ้าจะน้ำบอกพ่อน้ำนะเข้าใจไหมครับ
น้ำ
เอาน้ำไหม เอาเอาเอาบอกพ่อนะ
น้ำ
อืม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยยังครับ
หมดเยอะ
โอ้โห
เอาเยอะครับ
เอาเลยครับ ค่อยๆกินนะลูกค่อยๆกัด ค่อยๆกัดอ้าวค่อยๆกัดค่อยๆกัดครับดีมาก
ข้างข้าง
จากข้างๆก็ตรงไหนก็ได้ลูกได้เหมือนกันครับ ไข่อ่ะ ไข่คนนี้ไข่ ไข่ ดีๆอ่ะ
ขนม
อยู่ขนมพี่ขนมลูก เอาไปบายแม่ก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวนี้บ๊ายบาย
ข้างข้าง
กินข้างๆ บายเขียวแล้ว
ไปแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้